สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้เลยนะครับ คันนี้เลย MITSUBISHI PAJERO นะครับ สองจุดสี่ GLS รถโฉมปี สองพันสิบสี่ จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า นะครับ สภาพโคตรสวยนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ สี่แสนต้นๆเท่านั้นเอง ราคาผมก็ขึ้นให้แล้วด้านล่างนี้นะครับพี่ๆนะ เลขไมล์ผมก็ขึ้นให้แล้วด้านล่างนี้นะครับ ส่วนสภาพตัวรถจะสวยแค่ไหน ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมพาชมทุกซอกทุกมุมนะครับ ในการรับชมที่แบบว่าคนคนหนึ่งมาซื้อรถมือสองต้องดูอะไรบ้างประมาณนั้นนะครับพี่ๆนะ นี่เป็นอีกคันหนึ่งที่เข้ามานะครับ เป็นเกียร์แมนนวลสีสวยนะครับ สีเป็นสีเทาอมฟ้า หรือเขาเรียกว่าบรอนซ์นั่นแหละ สีบรอนซ์นั่นแหละครับพี่ๆนะ แต่สภาพผมบอกเลยโคตรสวยสวยมากๆนะครับ มาดูกันที่ด้านหน้าก่อนเลย เดี๋ยวห้องเครื่องเดี๋ยวผมให้ดูตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับนะ ส่วนเนี่ยกระจังหน้านะครับ โครเมียม สีด้านหน้าสีสวยเดิมโรงงาน โคมไฟหน้าสวยใสแบบนี้เลยครับพี่ๆนะ เลนส์โปรเจคเตอร์นะครับ ไฟตัดหมอกไฟ daylight มีมาพร้อมนะครับ มีชุดแต่งเป็นไฟ daylight ตรงนี้ด้วยนะครับ สวยนะครับ เดี๋ยวผมค่อยเปิดให้ชมแล้วกันเป็นไฮไลท์นะครับพี่ๆนะ แล้วก็คิ้วซุ้มล้อสีเดียวกับตัวรถล้อแม็กเดิมโรงงาน มาพร้อมกับยางดอกหนาๆใหม่ๆ ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ สภาพล้อแม็กดูครับพี่ๆนะ ไม่มีแบบรอยขีดข่วนหรือครูดฟุตบงฟุตบาทมาเลยนะครับ ส่วนโฉมนี้แน่นอนครับบันไดจะเป็นทรงกลมแบบนี้ แล้วก็มีการปาดรอยให้เหยียบขึ้นนะครับ ก็เป็นอีกโฉมหนึ่งที่บอกเลยปาเจโร่เนี่ยเป็นอีกโฉมหนึ่งที่ดูดีมาโดยตลอดนะครับ ออปชั่นไม่เคยกักนะครับพี่ๆนะ ออปชั่นไม่เคยกักเลยสำหรับปาเจโร่นะ ส่วนไฟเลี้ยวกระจกมองข้างสีสวยเดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะครับ กระจกมองข้าง มือเปิดเราใส่เป็นชุดแต่งให้นะครับ เป็นมือเปิดโครเมียม มีเบ้ารองมือโครเมียม กันรอยขีดข่วนนะครับ ใส่ให้ทั้งสี่บานเลยนะครับ แล้วมาดูด้านในกันบ้างนะครับสำหรับตัวรถคันนี้เป็นสี two-tone นะครับ ออกโทนสว่าง ผสมกับสีดำนะครับ ก็ดูดูลงตัวนะ ดูถ้าผมพูดในแบบที่ผมมองเลยนะพี่ๆนะ มันดูโล่งดูแบบกว้างมากนะครับพี่ๆนะ ด้วยเฉพาะสีหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ถ้าเป็นสีดำมันจะดูให้แคบลงดูทึบขึ้นประมาณนั้น แต่สีเนี้ยผมว่าสวยนะมันดูสะอาดตาด้วยนะครับ นี่เลย เครื่องลงเครื่องเล่นทุกอย่างเดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะครับ เกียร์เป็นเกียร์แมนนวลนะครับ อีกรุ่นหนึ่งที่หายากนะ ส่วนใหญ่เราจะเจอกันเกียร์ออโต้เกียร์ออโต้กันเยอะนะครับ แต่คันนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะ มีมาหนึ่งคันเลขไมล์เดี๋ยวผมเปิดกุญแจให้ดูนะครับ สักครู่ นี่ครับเลขไมล์อ๋อตรงเรือนไมล์มันไม่มีไฟตรงนั้นต้องสตาร์ทรถนะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้า กิโลเมตรนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้า กิโลเมตรนะครับ ส่วนราคาเนี่ยผมให้ดูอีกรอบนี้เป็นป้ายราคานะ นี่นะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน สองจุดสี่ GLS รถปี สองพันสิบสี่ จด สองพันสิบห้า นะครับ เลขไมล์ก็นี่เลยประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ราคาเริ่มต้นนะครับ ดาวเริ่มต้นเพียง หกพัน บาท ผ่อน เจ็ดพันสามร้อย เองนะครับ เป็นรถครอบครัวผ่อน เจ็ดพัน บาทนะครับ แล้วถ้าผ่อน เจ็ดสิบสอง งวดก็แค่ แปดพัน ดูครับ ประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆ ประมาณนี้เลยตามนี้เลยนะครับ นี่ถ้าเรามาดูรถมือสอง แน่นอนครับ รถมือสองต้องมีป้ายราคาอยู่ในรถนะครับ อ่า เพื่อความโปร่งใส เราก็มีใส่ไว้ทุกคันนะครับ เนี่ยผมให้ดูแบบเหมือนพี่ๆมาดูรถที่ร้านเองเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย ส่วนกระจกทุกอย่างปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ สภาพสวยมากๆครับพี่ๆ ด้านหลังล่ะเป็นไงบ้าง เดี๋ยวผม ขออนุญาตเปิดให้ชมด้านหลังนะครับพี่ๆนะ นี่เลย โอเคครับพี่ๆ เรามาดูเบาะด้านหลังกันบ้างครับ เบาะด้านหลังดูครับ โอ้โห สภาพโคตรสวย แน่นๆนะครับ แน่นๆเลย โอ้โห เบาะหนังโคตรสวยโคตรใหม่นะครับ แล้วก็ ช่องแอร์ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติ แพ้ฝ้าเพดานทุกอย่าง เนี่ยครับ สภาพสวยเดิมโรงงาน ไม่มีหลังคารั่ว ไม่มีหลังคากร่อนนะครับ รถสภาพสวยนะ หลังคาเดี๋ยวค่อยไปส่องให้ดูนี่ ส่วนพื้นนะครับ ได้เป็นพรมกระดุมติดตั้งให้แล้วรอบคันนะครับ ในส่วนของหลังคานี่ครับพี่ๆ สภาพสวยทั้งคันจริงๆ รถสวยเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านเรากล้าการันตีนะครับ แล้วก็นี่ลูกเล่นเล็กๆน้อยๆ โครเมียมตัดกับลายเหมือนคาร์บอนเคฟล่านะ อันนี้เป็นชุดตกแต่ง เพิ่มเติมที่ลูกค้าเก่าก็น่าจะใส่มานะครับ เนี่ยสภาพสวยๆครับรอบคัน โคมไฟท้ายครอบด้วยตัวชุดแต่งโครเมียมนะครับ ดาบฝาท้ายโครเมียมนะครับ แล้วก็นี่เลย นี่คือตัวด้านท้ายนะครับ คันนี้มาจากลพบุรีนะ เดี๋ยวโอนเปลี่ยนย้ายเป็นกรุงเทพให้ทุกคันนะครับพี่ๆ ไม่เกี่ยวกับลูกค้านะ ทางร้านเราจัดการเองหมดนะครับ คุณลูกค้าแค่มีหน้าที่มาซื้อจัดไฟแนนซ์ไปแค่นั้นเองนะครับ ส่วนป้ายทะเบียนได้เป็นป้ายกรุงเทพทุกคันนะครับ เดี๋ยวทางร้านจัดการให้ ฝาท้ายฝาหลังเปิดได้เลยไหม โอเค เปิดได้เลยนะครับพี่ๆ นี่เลย Pajero Sport นะครับ ผมขออนุญาตดึงเบาะลงไปแล้วกัน นี่มันเป็นเบาะพับลงไปได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าพับได้สุดไหม เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แต่ก็พับลงได้ประมาณนี้ แล้วก็มีพรมกระดุมให้รอบคันแบบนี้นะครับ คุ้มๆสวยๆครับคันนี้สำหรับ Pajero ครับน็อตทุกอย่างดูครับเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีการไขการแกะ ใดๆทั้งสิ้น เม็ดอาร์คต่างๆ รูกลมคมเปียบนะครับนะ แล้วก็ นี่ดูครับ พวกเม็ดอาร์คต่างๆ กระจกหลังมีไล่หมอกไฟฟ้ามาให้ สภาพสวย นี่ครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งแล้วกันนะครับ ครอบรถครอบครัวราคาย่อมเยาผ่อนประมาณ เจ็ดพัน บาท ฝากไว้อีกหนึ่งคันสำหรับพี่ๆที่สนใจนะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันก่อนดีกว่า ปิดท้ายกันที่เครื่องยนต์กันครับ ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อเลยครับพี่ๆนี่ครับเครื่องยนต์สภาพ แห้งๆนะครับเนียนๆแบบนี้เลย ดูครับทุกจุดนะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องรั่วไม่มีแบบสนงสนิมเลยนะครับพี่ๆสภาพสวยมากๆคานหน้านะครับดูครับ คานหน้า คานหน้าเดิม เม็ดอาร์คต่างๆ รูกลมคมเปียทุกอย่างเดิมโรงงานนะครับ นี่น็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีการไขการแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับ แผ่นฝากระโปรง สีสวยเดิมโรงงาน สีแห้งบางเดิมโรงงานนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero คันนี้ผมอยากฝากพี่ๆจริงๆนะครับ ใครที่กำลังหารถครอบครัว นะราคาย่อมเยาคันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ ผมบอกแบบนี้เลยว่าไม่ควรพลาดจริงๆนะครับ มีคันเดียวด้วยนะครับ รถครอบครัวที่ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน นะครับ ก็ลองเข้ามาดูตัวจริง มาทดลองขับกัน เดี๋ยวผมพาไปนู่นเลย ทดลองขับถนนจริงเลยนะครับ ว่าจะขับดีแค่ไหน เดี๋ยวเราไปทดลองกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองต้องทดลองขับได้นะครับ ที่ไหนไม่ให้ทดลองขับอย่าไปซื้อนะครับพี่ๆสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นรถรุ่นไหน หรือรุ่นอะไรยังไงคอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าพี่ๆขอมาผมก็จัดให้นะครับ ถ้าพี่ๆไม่ขอมาผมก็จัดให้เรื่อยๆเหมือนเดิมเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ